สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมากินข้าวเช้านะคะ ก็วันนี้ก็ได้ผักนะคะที่จิมปลูกเองนะคะ นี่พอกินแล้วนะคะ แต่ผักชียังไม่ใหญ่นะคะยังต้นเล็กๆอยู่ แต่กวางตุ้งใหญ่พอกินแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นหอมนะคะ ก็ถอนแบ่งมากินนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ปลาทอดนะคะ จะเป็นปลาหมอนะคะเพื่อนๆ ปลาหมอทอดกรอบๆนะคะ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ แต่จิมอยากกินผักมากกว่านะคะ วันนี้มา กินด้วยกันนะคะ เมื่อวานเก็บมากินแล้วกำหนึ่งนะคะ กินจนหมดเลย ก็เลยตอนเช้านึกอยากอีกนะคะ เพื่อนเก็บมากำหนึ่งกินคนเดียวเกลี้ยงเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพริกผงเนาะ ผงชูรสน้ำปลาแค่นั้นนะคะนี่ อร่อยมาก ของโปรดจิมเลยนะคะ มันอร่อยยามนี้แหละแต่ถ้าอีก ปลูกยามอื่นมันก็จะเป็นแมงเป็นเพลี้ยเนาะ แต่ยามนี้มันเป็นหน้าหนาวไง มันก็จะอร่อย โอ้ลมพัด มา ข้าวจานเดียวนะคะเพื่อนๆ เมื่อวานจิมเก็บมากำหนึ่งกินหมดเกลี้ยงเลยนะ กินแต่ผักกับพริกนี่แหละ กินหอมมั่ง มันก็จะ ขึ้นจมูกหน่อยนะคะ เพราะว่า หอมแบบบ้านๆเรามันจะฉุนเนาะ ใครกินได้ก็ดีนะ รักษาโรคหวัดโรค เป็นสมุนไพรเนาะเนี่ย ขึ้นจมูก ขออนุญาตใช้มือ ปลาหมอทอดนะคะ กรอบๆ ยิ้มก็กินอย่างนี้แหละเพื่อนๆ นานๆกินทีก็อร่อย เพื่อนๆสังเกตดูตาจิ๋มนะมันจะไม่เหมือนเดิม เดี๋ยวจิ๋มจะมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่มันมองเห็นอยู่ สงสัยจะได้ตักข้าวอีก นี่มันกรอบมากนะ มันๆกรอบๆอร่อย ถึงหน้าหนาวที่ไรก็จะมีผักมาจิ้มให้ดูทุกปี ล้างแล้ว ล้างหลายน้ำ กินผักเยอะๆกินข้าวน้อยๆ <laughs> กำลังจิ้มเนาะ ถ้าได้กินกับเมี่ยง เมี่ยงปลาทูเมี่ยงปลานิล มันๆ กรอบไหมได้ยินเสียงกรอบ ข้าวหมด <laughs> อะไรมาอร่อย ยิ่งกินยิ่งมัน อร่อยมาก <laughs>